ขั้นตอนการใช้งานในส่วน User ผู้ใช้งาน นำ Username และ Password ที่ได้รับจากแอดมินหรือ อาร์ เอ Login เข้าสู่ระบบและกดปุ่มยอมรับนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล อ่านความยินยอมในการเก็บรวบรวมใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล และกดยอมรับเงื่อนไข ดำเนินการเปลี่ยนรหัสผ่าน เข้าสู่ระบบสำเร็จ ขั้นตอนการลงนามเอกสาร ล็อกอินด้วย Username และ Password หลังจากนั้นกดยอมรับนโยบายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแล้วกดเข้าสู่ระบบ เลือกแถบเมนู Digital Flow เพื่อไปตั้งค่าลายเซ็นตั้งต้น ระบบจะพามาที่หน้าตั้งค่าทั่วไปผู้ลงนามสามารถตั้งค่าลายเซ็นโดยเลือกเครื่องหมายบวกแล้วทำการตั้งชื่อลายเซ็นและสามารถนำลายเซ็นเข้าได้สองวิธี หนึ่ง สามารถวาดลายเซ็นบนระบบและทำการบันทึก หรือ สอง สามารถอัปโหลดไฟล์รูปภาพ พี เอ็น จี หรือ เจ พี จี โดยจะแนะนำให้ดำเนินการตัดพื้นหลังก่อนที่จะอัปโหลด สามารถตั้งค่าแจ้งเตือนผ่านอีเมล โดยใส่อีเมลที่ต้องการให้ส่งแจ้งเตือนหลังจากนั้นกดอัปเดต หลังจากนั้นไปที่กล่องเอกสารเพื่อทำการลงนามหรืออนุมัติเอกสาร ทำการตรวจสอบเอกสารก่อนลงนาม สำหรับการลงลายเซ็นผู้ลงนามสามารถวาดลายเซ็นบนระบบหรือจะใช้ลายเซ็นที่มีการตั้งค่าไว้บนระบบเพื่อลงนาม ผู้ลงนามสามารถแนบไฟล์แนบเพิ่มเติมได้ ดำเนินการอนุมัติหรือลงนามเอกสารให้ครบทุกลำดับ เมื่อลงนามครบทุกลำดับแล้วเอกสารจะขึ้นสถานะอนุมัติสำเร็จ เมื่อลงนามเรียบร้อยแล้วผู้ใช้งานสามารถดาวน์โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ออกจากระบบได้